Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
เอาละก็กราบสวัสดีกันท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่วงของ อ่า อ้าวอ่า อะไรวะ สร้างไปเรื่อยนะ <laughs> เหี้ยช่วงใหม่แล้วชอบลืมนะอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงสร้างไปเรื่อยนะ ตามจริงอ่ะ อ่า ชื่อช่วงเดิมมันจะเป็นช่วง อ่าด้นสนโฮมนะ อี พี ที่แล้วก็พูดผิดเหมือนกันนะ แต่ตามจริงคือสร้างไปเรื่อยนะครับวันนี้เราไม่ได้มาสร้างอะไรนะ แต่ว่า ผมจะพยายามเป็นช่วงรายการของ Minecraft แล้วกันนะ ก็จะมีแบบสร้างบ้านบ้าง แล้วก็มีแบบว่าอัปเดตบ้างว่า ช่วงที่ผมไม่ได้อัดเนี่ย ผมสร้างอะไรไปบ้างนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาอัปเดตว่า พื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งก่อสร้างที่ผมได้ สร้างขึ้นในเวลาว่างนะ ช่วงนี้ก็มาเล่น Minecraft สักนิดหนึ่งเพราะว่า เลิกงานแล้วมันเป็นเกมที่ผมสามารถเล่นได้แบบไม่เบื่อนะ เล่นเรื่อยๆ ก็คิดอะไรกูก็สร้างออกมางั้นนะ แรกๆก็จะไม่มีอะไรนะ มันจะเป็นพื้นที่โล่งๆ อืม เอาไว้แบบว่าตอนเทส ถ้าใครดู เอ่อเขาเรียกอะไรวะ ใครดูโอสคู อี พี เก่าๆนะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรแรกๆนะ มันก็จะมีแค่ไอ้แท่งตรงนี้แล้วก็ไม่มีเสาไม่มีไฟด้วยนะ อันนี้ผมสร้าง สร้างไฟขึ้นมานะครับ มันจะได้แบบว่า เออ เห็นจากระยะไกลว่ามันเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะ ก็ตามจริงผมจะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้สร้างเป็นแบบอาณาจักรใหญ่ชิบหายไววอดนะครับ ก็ จะสร้างเป็นแบบจะว่าไงอ่ะคิดที่อะไรก็สร้างได้นะ ก็แบบเออนั่นแหละ สร้างไปเรื่อย <laughs> เอออ่ะก็มาดูสถาปัตยทุยสถาปัตยกรรมแรกนะ ก็เป็น เสาโง่ๆอ่ะเป็นที่แบบว่าจุดบอกตำแหน่งว่าตรงนี้มันมีเมืองนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อบ้าน อันนี้เป็นบ้านหลังแรกเลยที่ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะ ด้านหน้ามันจะมีสระนงสระน้ำมี เอ่อลานเดินนะ แล้วก็พยายามคุมโทน แต่ก็ตามจริงสไตล์การสร้างบ้านผมจะไม่ได้สวยมากนะ ยอมรับไม่ได้สวยมาก แล้วก็ไม่ได้มีรูปร่างแปลกตาอะไรขนาดนั้นนะ ก็จะพยายามอยู่ในกรอบของสี่เหลี่ยม เพราะว่าผม ไม่รู้จะสร้างให้มันกลมๆยังไง แล้วก็เวลาเราเล่นจริงๆนะ เวลาเราเข้ามาในบ้านเนี่ย มันก็จะแบบถ้าบ้านแบบรูปร่างพิสดารมันก็จะแปลกๆนะ ก็พยายามใส่ detail เข้าไปด้านในจะดีกว่านะ แล้วก็ detail ด้านนอกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งบ้านตัวเนี้ยมันจะ มันจะเป็นแค่ภูเขาแต่ผมเจาะเจาะเอ่อเจาะทางภูเขาแล้วก็ทำบ้านข้างในนะครับ ตามจริงอ่ะเห็นไหมมันจะเป็นรอยเจาะอยู่ ถ้าใครดูนะ เนี่ยมันจะเป็นรอยเจาะนะครับ รอยตัดเลยแหละ ไม่ใช่รอยเจาะนะ รอยตัดเข้าไปแล้วก็สร้างบ้านอยู่ในพื้นที่นะ แบบว่ากลมกลืนกับธรรมชาติ อ่า ซึ่งบ้านจริงๆกูก็ไม่ได้กลมกลืนอะไรมาก แต่บ้านใน Minecraft เนี่ยชอบชอบแบบชอบให้มันกลมกลืนนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นพื้น พื้นหญ้าธรรมดานะ ทุกบ้านนี่ต้องมี ต้องมีเลยตู้ปลา กูไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกับตู้ปลานะ แต่ต้องมีตู้ปลา เออ ชอบแบบกลมกลืนกับธรรมชาติเนี่ย กู สร้างบ้านแบบเออมีที่ซุกหัวนอนก็บุญแล้วนะดีไม่นอนกลางธรรมชาติกลางป่า jungle อะไรอย่างงี้นะ ก็ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ขายไม่ได้เลยเหมือนเดิมนะเตาผิงไม่รู้มีไว้ทำเหี้ยอะไรเหมือนกันนะเออใน Minecraft มันก็คงไม่มีหนาวนะถ้าไม่มี status แบบโอ้ยหิวมี status เหนื่อยมี status หนาวนี่กูว่า เป็นหนึ่งเกม Survival ที่น่าจะดึงดูดคนเล่นได้นะแล้วก็อีกบ้านหลังที่สอง ก็ไออันแรกเนี่ยว่ากลมกลืนแล้วไอเฮียเนี่ยกลมกลืนกว่า <laughs> คือถ้าไม่มองไม่เห็นไม่รู้เลยว่าแม่งเป็นบ้านนะครับ แต่ว่าตามจริงมันก็ไม่ได้หลังใหญ่อะไรนะก็เป็นทางเดินลงไปปกตินะมีปล่องไฟอีกแล้ว ปล่องไฟแล้วไม่พอหันซ้ายไปอีกแม่งไง <laughs> มันก็ยังมีตู้ปลาซึ่งตู้ปลานี้ผมก็ตามจริงมันไม่ได้มีสระน้ำอะไรตรงนี้หรอกนะแต่ผมสร้างขึ้นมานะครับก็ให้มันเป็นแบบว่าตู้ปลา homemade ดีไหมก็ไม่ใช่ homemade เป็นตู้ปลาที่ไม่ใช่ตู้ปลาแล้วกันเป็นตู้ปลาธรรมชาตินะครับด้านในก็มีการปลูกข้าวอีกกลัวแบบว่าเออไม่มีข้าวแดกนะ <laughs> เออก็สร้างไปเรื่อย <laughs> สร้างไปคิดอะไรก็สร้างไปเรื่อยนะครับ ถ้าใครดู สร้างไปเรื่อยหลายๆ อี พี ก็จะเห็นว่าผมจะทำการแบบว่าทุบหลายรอบนะคือไม่ได้มีการวางแผน อะไรมากนะครับก็คือไม่ได้ไม่ได้วาดแผนไม่ได้อะไรคือคิดก็สร้างเลยนะก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจกระทันหันผมก็จะพยายามตัดคลิปให้มันดูน่าสนใจนะครับก็พยายามอยู่เป็นว่าเอาจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ค่อยได้ทำมากนะไมครับ อ่าแล้วก็มี เขาเรียกอะไรดงข้าวดีไหม ถ้าจะเป็นเป็นนามันก็ไม่ใช่นานะ เล็กๆน้อยๆกระจอยลอยนะครับแล้วก็บ้านหลังที่สองที่สามดิไม่ใช่หลังที่สองนะครับหลังที่สาม หลังที่สามจะเป็นตัวนี้อ่ะ เท่ไหมเป็นบ้านกลางอากาศนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไงด้วยนะไม่ได้สร้างบันไดนะครับก็เป็นแบบว่าบ้านเอ่อถ้าใครดู อะไรวะ ใครดูดราก้อนบอลนะก็บ้านในหัวเขียวอ่ะอืมบ้านใครวะจำชื่อไม่ได้นะการ์ตูนนานนะก็จะมีบ่อน้ำบ่อน้ำอีกแล้ว ก็ยังไม่ห่างจากปลาแล้วก็น้ำนะก็ต้องมีปลามีน้ำอ่ะเออ เป็นคนที่รักธรรมชาตินะด้านในก็จะเป็นดิน เป็นทรายนี่แหละผมแบบว่าอยากให้มัน สัมผัสความเป็นทรายนะแต่ตามจริงใครแม่งมีทรายในบ้านนี่คือสกปรกมาก <laughs> ขึ้นเตียงนอนทีนี่แม่งทรายเต็มเตียงไงแล้วด้านบนก็ยังมีแคมป์ไฟ ก็ยังไม่หนีจากเอ่อปล่องไฟนะก็ไม่รู้เป็นหาอะไรต้องมีปล่องไฟเหมือนกันนะ เออแล้วก็มีแบบเออมีต้นมนต้นไม้ด้านบนนะไม่ใช่ detail แค่นี้นะคือด้านบนมันจะมีแบบกลมกลืนธรรมชาตินะ concept เดิมเออแล้วก็มีตรงนู้น ไอ้เหี้ยนี้ไม่ใช่กลมกลืนธรรมชาติและโบราณสถานนะอันนี้คือ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นอันที่สี่หรือเปล่านะ แต่คิดว่าอันเนี้ยอันที่สี่นะครับ ก็เป็นโบราณสถานเป็นบ้านคนนี่แหละแต่ทำเหมือนแบบว่าอยากได้เป็นโบราณสถานกลมกลืนกลมกลืนนิดนึงนะครับ ก็มีแบบว่าสร้างบล็อกให้มันดูแบบเออเก่าๆนิดนึง ด้านในก็ไม่มีอะไรมากครับมีเขาเรียกอะไรวะ อันนี้ก็พวกเวิร์กช็อปนะครับโต๊ะเวิร์กช็อปแล้วก็มี อ่าเตาไฟมีเตียงนอนนะครับ อันนี้แทบจะไม่ใช่บ้าน อันนี้แหล่งกบดานซะมากกว่า <laughs> เออ แล้วก็มีเอ่อตู้เก็บของมีไร่ข้าวสักนิดหน่อยนะครับ กลัวแบบอดแดกข้าว แล้วก็ด้านบนจะมีแบบว่า ดานฟ้านี่เป็นไง มองไปก็แบบว่าระยะไกลสักนิดนึงนะครับ วิวก็จะสวย ตรงนี้วิวสวยนะ แล้วก็จะมีด้านล่างอีก โอ้โห มีหลบ อันนี้คืออันที่ห้า อันนี้อันที่สี่นะครับ แล้วก็อันที่ห้าเนี่ยจะเป็นแบบว่า อันนี้กลมกลืนอีกแล้ว เน้นกลมกลืนอีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตามจริงไม่ได้มีน้ำนะ มันจะเป็นแบบว่า คือไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้ขุดนะ มันเป็น มันเป็นเวิ้ง มันเป็นเวิ้งพื้นที่เปล่าๆ แล้วผมก็ได้เทน้ำลงเพื่อที่จะสร้างสระน้ำนะครับ สร้างสระน้ำ พระเจ้ากูนี่แบบว่าจะขยันขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออ สร้างสระน้ำแบบไล่เทน้ำไปจนเต็มด้านล่างเลยนะครับ อืม แล้วก็ค่อนข้างลึกนะ แต่ รู้สึกว่าผมจะเสกปลาน้อยไปนิดนึงนะ ตามจริงปลามันต้องเยอะกว่านี้นะ แต่ผมว่าปลาเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอก แม่งขึ้นมาบนเนี้ย <laughs> ไอแซลมอนแซลมอนเนี่ยชอบว่ายขึ้นมาด้านบนนะ อันนี้ผมก็สร้างขึ้นมาเองอีกนะ ตรงนี้ก็สร้างเองอีกเหมือนกัน ตรงนี้ก็สร้างเองอีกเหมือนกัน คือแบบว่าอยากให้มันมีบ่อน้ำสักเล็กน้อยนะ แล้วปลาผมก็หายไปอีกแล้ว ไม่รู้หายไปไหนนะ เสกไว้เยอะอยู่นะ เออ น่าจะว่ายหนี หนีไปทะเลแล้วกูว่าออกทะเลแล้วปลากูเนี่ย เออ ไม่ชอบอยู่ในบ่อเล็กๆ ธรรมดานะครับ อ่ะ มาดูข้างในหน่อย อันนี้ก็เจาะเข้าไปนะ เจาะเข้าไปในพื้น อ่า เขาเรียกอะไรวะ พื้นภูเขานะครับ ก็จะเป็นร้านเหล้า เออ มินิมาร์ท ร้านกับข้าวอะไรอย่างงี้ ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะครับ มีแบบว่าการทำเป็นโซฟาเป็นโต๊ะไป ไม่มีอะไรมาก บ้านหลังนี้นะ ไม่ใช่บ้านแล้วกัน อันนี้เป็นร้านนะ ร้าน ร้านกับข้าว ร้านเหล้านะครับ แล้วก็จะมีเดินลงมาอีกสักพักหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นหลังที่หกนะครับ อันเนี้ยหลังที่หก เนี่ยเป็นไง อันนี้คือผมไปเลื่อนเจอใน TikTok แล้วก็แบบ เออเว้ย สร้างบ้านเป็นบล็อกแล้วแบบว่าอยู่ด้านใน ตามจริงปกติผมก็ชอบสร้างบ้านที่เจาะเข้าไปด้านในภูเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ เลื่อนไปเห็น TikTok พอดีก็เลยแบบว่า เอออยากทำดูนะฮะ แล้วก็เป็นบ้านสองชั้น ชั้นบนก็แบบว่า เออ อันนี้มินิมอลของแท้นะครับ คือผมสร้างอะไรนี่ชอบจริงเลยชอบไอ้มินิมอลนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ตกแต่งถ้าสังเกตดูผมจะไม่ได้ตกแต่งแบบว่า ไม่ได้สร้างให้มันเขาเรียกอะไร ไม่ได้สร้างแบบจำลองอย่างเช่นเอาอันนู้นอันนี้มาผสมกันแล้วจำลองให้มันเป็นอะไรสักอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงนะ แต่ว่า ผมจะตกแต่งด้วยของที่มันมีอยู่แล้วใน Minecraft นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยตู้ปลานะ เหมือนเดิมตู้ปลาขาดไม่ได้เลย ถ้ากูยัดเออปล่องไฟได้ผมยัดไปแล้วนะครับ แต่ว่าบ้านมันขนาดเล็กมากๆนะ ก็เลยไม่ได้ยัดตู้อ่าไม่ได้ยัดเตาไฟไปนะครับ ก็แค่ตู้ปลาอันหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นหลังที่ห้านะ หลังที่ห้าประมาณหนึ่งสองหนึ่งสองสาม อ่าสี่ ห้าหก เจ็ดหลังที่เจ็ดแล้วเออสักหลังนึงอ่ะเออจำไม่ได้แม่ง <laughs> สร้างไปเรื่อยของแท้แม่งเข้ามาปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บคิดอะไรก็ปั๊บปั๊บปั๊บเป็นแหล่งปลดปล่อยความคิดผมนะเวลาแบบว่าเออเวลาเราทำงานหนักๆแล้วได้สร้างอะไรสักอย่างนะครับมันหายเหนื่อยดีอ่าอันนี้ก็เป็นหลังต่อไปนะแต่ผมจำได้อยู่ว่าไหนเป็นหลังแรกหลังสองหลังสามหลังสี่นะครับ ก็อันนี้เป็นหลังต่อไป ก็อ่ายังอยู่ในคอนเซปต์ของบ้านหลังนู้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าสร้างให้มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเพราะว่ามันเจาะเจาะลึกมากไม่ได้เพราะว่าอ่าด้านในเนี่ยมันเหมือนมันจะมีโพรงอันนั้นก็เหมือนกันนะมันมีโพรงคือเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตรงเนี้ย มันมีโพรงอยู่ ซึ่งผมเจาะจนทะลุแล้วแล้วก็แบบพยายามให้มันกลมกลืนนะทำหินทำอะไรมาปิดไว้ให้มันกลมกลืนนะตามจริงมันทะลุไปแล้วแหละก็เลยทำบ้านได้แค่ขนาดเท่านี้ก็เลยย้ายภูเขามาตรงนี้แล้วกันน่าจะไม่มีโพรงอะไรมากนะครับ ด้านในก็ยังคนคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับก็คือตู้ปลา <laughs> ขาดไม่ได้เลยเหี้ยเป็นอะไรกับตู้ปลาเป็นตู้ตู้ปลาจริงต้องมีตู้ปลานะครับแล้วก็มีมุมอ่ามุมศิลปะอ่าแตกต่างกันนิดนึงนะครับมีมุมศิลปะนั่งดูพูดคุยกับเพื่อนๆนะเพื่อนๆเพื่อนเหี้ยอะไรไม่ใช่เกลื่อนเพื่อนนะครับแล้วก็มีตู้สมุดสมุดเก็บคงเก็บของเหมือนเดิมผมจะไม่ตกแต่งอะไรมากมายนะเอาแค่ของที่จำเป็นเท่านั้นนะ ก็ส่วนมากจะเป็นเป็นตู้หนังสือตกแต่งแล้วส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีนี่ ซึ่งไม่รู้ให้กูมองอะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันกูสร้างขึ้นมาเนี่ยกูมองอะไรวะมันก็ไม่มีอะไรให้มองนะครับนอกจาก ดินเออ มองดินแค่นั้นแหละท้องฟ้าก็นี่ด้านด้านบนนี่จะเปิดโล่งนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบ อ่า shader นี้เท่าไหร่นะเวลาแบบเนี่ยเห็นไหมถ้าเราอยู่ในกระจกเนี่ยมันก็จะมีละอองน้ำอยู่บนกระจกอยู่นะแล้วก็จะมีละอองน้ำเปียกหน้าแบบว่าเหมือนกระจกไม่ได้ช่วยในการ บังฝนเลยนะครับก็คือเหมือนเหมือนฝนแม่งทะลุกระจกออกมาเออแต่พอเราเข้าร่ม แอบก็ปกติแต่ก็กระจกเนี่ย เออมันก็ทำให้รู้สึกเสียอรรถรสในการเล่นสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับอ่า shader นี้นะอืมไม่ได้เกี่ยวกับ texture pack นะครับอันนี้มันเป็นกับ shader เลยอ่าผมผมลองเปลี่ยนเป็น บี แอล เอส แล้วนะครับก็หายเออแต่อันนี้มันสวยกว่าไงก็ยอมยอมไปนะไม่เป็นไรแล้วมีอีกห้องหนึ่งตรงนี้เป็นห้องนอนมา ภูมิใจนำเสนอโคตรเท่นะครับ คือหลายคนก็คงสร้างได้ดีกว่าผมแหละนะผมยอมรับเออแต่ว่าเออกูภูมิใจเออมีเท่านี้แหละอืมสวยงามนะครับก็ไม่มีอะไรมากสำหรับหลังนี้นะ ก็ไม่ค่อยชอบแบบว่า กระจกมากเพราะเนี่ยเวลาฝนตกแล้วเวลามันกระจกแล้วมันทะลุกระจกอ่ะเออ แต่ก็ต้องยอมนะเพราะว่า texture pack นี้เอ้ไม่ใช่ shader นี้เขาสวยจริงๆแล้วก็หลังต่อไป เหมือนเดิมครับ เลื่อน TikTok มา <laughs> กูเลื่อน TikTok ไงเลื่อน TikTok มาแล้วเจอ เออเขาสร้างบ้านใต้ดินอ่ะลองมั่งอ่ะกูเอาลองมั่งอันนี้ก็คือพยายามแบบว่า สร้างอ่าเขาเรียกอะไรนะสร้าง บันไดนะครับให้มันเป็นแบบว่ามันจะได้มีหลาย layer อ่ะพูดง่ายถ้าแบบถ้าเป็นแค่อิฐบล็อกธรรมดาปุ๊บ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 มันก็จะไม่มี layer แบ่งชัดเจนอะไรประมาณนี้เออแค่ทำเพิ่ม layer เท่านั้นเองนะครับอันนี้เหมือนกันก็แค่เพิ่ม layer เออไม่มีอะไรมากกูอยากให้มันมี layer เท่านั้นเองครับเดินลงมาก็ อ่ะก็จะเจอไฟเหมือนเดิมไฟอีกแล้วนะครับ แล้วก็นี่ไงสิ่งที่ขาดไม่ได้ตู้ปลาแม่งมีทุกบ้าน <laughs> ตู้ปลาแล้วก็มีอ่าปล่องไฟเหมือนเดิมนะครับเออมีปล่องไฟมีตู้ปลาคอนเซปต์เดิมแล้วก็เหมือนเดิมมีกระจกเปิดเพื่อให้อ่ามันไม่ดูทึบเกินไปผมอยากให้บ้านมันดูโล่งนะแต่ข้อเสียของ shader เหมือนเดิมหน้ากูเปียก กูอยู่ในร่มแต่หน้ากูเปียกอืมนั่นแหละผมเลยแบบว่ามันเสียอรรถรสในการเล่นสักนิดนึงนะเออ หลายคนคงเข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจผมก็ได้นะ <laughs> เออเอาเป็นว่ามันมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะเหมือนเดิมถ้าผมติดกับอะไรสักอย่างหรือเห็นไอเดียอะไรสักอย่างผมจะสร้างแบบมินิมอลก่อนเล็กๆก่อนลองดูก่อนนะครับแล้วก็มาถึงสเกลต่อไปสเกลใหญ่มากอันนี้นะครับนี่เป็นไงอันนี้คือผมชอบมากนะ เออมันมีการแบบว่าเริ่มเริ่มเล่นแบบลวดลายมีการเริ่มเล่นลวดลายนะครับ เป็นบ้านที่แบบว่าตรงนี้ไม่มันจะมีแค่เนินทรายอยู่ตรงนี้นะแล้วเนินทรายมันไม่ได้แบบว่าโผล่พ้นน้ำนะมันเป็นเนินทรายใต้น้ำนะแล้วก็ความยากอย่างหนึ่งของอ่าบ้านหลังนี้นะเพราะว่าอ่าย่านหลังเอ่อ What? What the fuck? คือความยากอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้ก็คือมันสร้างตรงทราย เวลาเราจะเจาะออกข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยทรายมันจะหล่นลงมานะครับแล้วแบบมันยากอ่ะมันคงคงสภาพเดิมของพื้นที่นั้นๆยากนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นแอ่งน้ำอยู่แล้วนะผมก็สร้างปิดไว้เลยปะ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 ปิดไว้ กะไว้เป็นแบบว่าบ่อน้ำส่วนตัวของบ้านหลังนี้ <laughs> ตามจริงกูไม่ได้เป็นบ่อน้ำส่วนตัวหรอกกูไปหลอยเข้ามานะไปหลอยธรรมชาติเข้ามา แล้วก็เออนี่แหละเป็นไง เอ้มีปลาตรงนี้ปลาจะเยอะหน่อยแล้วไปไหนไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ปิดทุกที่อ่าแล้วก็เป็นทางเข้าบ้านแบบมินิมอลเล็กๆนะไม่มีไฟแต่จะมีไฟรอบบ้านนะถ้ามองมาเนี่ยก็ไม่เหมือนไฟนะเอ้ยไม่เหมือนบ้านนะจริงๆหลุมหลบภัยนะครับเหมือน อี พี ล่าสุดเลยนะครับ เนี่ยเป็นไง มันสวยนะผมว่าแม่ง สวยอ่ะคือแบบเออมองมามันไม่รู้สึกเหมือนเป็นบ้านสักเท่าไหร่นะเป็นหลุมหลบภัยซะมากกว่าเออ เดินลงมาอ่ะยังคงคอนเซปต์เดิมกับบ้านเมื่อกี้แค่ขยายอาณาเขตเท่านั้นเองนะครับก็คือยังมีการตีกรอบเป็น layer เหมือนเดิมมีปล่องไฟเหมือนเดิมขาดไม่ได้นะบ้านกูเนี่ยเออแล้วก็ลงไปอันนี้ทางเดินจะใหญ่ขึ้นหน่อยนะแต่ประตูเล็กลงอ่ะงงไหมไม่ต้องงงนะครับ ก็เป็นอ่าสร้างไปเรื่อยนะครับก็ต้องเข้าใจครับว่าสร้างไปเรื่อยด้วย <laughs> เออแล้วก็ตกแต่งเหมือนเดิมมินิมอลไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายนะแล้วแล้วก็ยังคงมีปล่องไฟ ยังมีปล่องไฟนะครับก็ไม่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 หนีคอนเซปต์นะ <laughs> ต้องมีปล่องไฟ แล้วก็เดินลงมาด้านล่างนี่เป็นห้องโถง อันห้องนี้ผมชอบมากเลยนะเออพยายามแบบว่าอันนี้ส่วนมากอ่ะผมสร้างบ้านผมไม่ค่อยใช้บล็อกที่เป็นเขาเรียกอะไรนะบล็อกขนสัตว์อ่ะบล็อกขนแกะไอ้ที่เป็นสีสีที่แล้วเป็นเออบล็อกขนแกะแหละคือบาง texture น่ะเวลาเรา เราใช้นะมันจะไม่สวยแบบนี้นะเออมันจะเป็นแบบมองเป็นขนแกะเป็นอะไรเงี้ยมันดู ไม่ใช่วัสดุในการสร้างบ้านนะแต่เนี้ยมันจะดูเป็นพรมมากกว่าเออก็ดูสวยอีกแบบนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะมีดิวโดโหเรืองแสงอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในการที่เอามาประดับประดานะครับผมไม่ได้ใช้ส่วนมากไม่ได้ใช้อันนี้เลยนะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแต่ว่าครั้งนี้ลองเอามาใช้ดูนะครับ ก็หลังๆนี้พยายามจะตัดต่อให้มันดีที่สุดนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังตัดต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเออบ้านหลังนี้ก็ อ่ะประมาณนี้นะตามจริงผมอยาก เจาะเจาะไปทางนี้นะเจาะไปทางนี้แล้วก็ ทำเป็นแบบว่าอควาเรียมใต้น้ำแต่ว่าเออเดี๋ยวทีหลังแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปแบบว่าทำทีหลังนะอันนี้ก็เอาเป็นแบบเบเบก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปนั่งทำทีหลังนะครับ อ่ะก็เป็น อี พี ล่าสุดเลยนะที่เราเพิ่งทำไปนะครับก็คือเป็นบ้านหลังนี้อันนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปเอ่อผมบอกไปในคลิปเลยคือได้แรงบันดาลใจมาจาก คนสองคนเคยดูไหมคนสองคนที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยสร้างบ้านในป่าขุดดินเอานะครับเอานู่นเอานี่มาทำเป็นบ้านนะครับก็คือไม่ใช้ของที่ซื้อมาใช้ของจากธรรมชาติในการสร้างบ้านนะครับซึ่งผมเห็นแล้วเออ อยากทำดูอันนี้ก็ยังมีคอนเซปต์เดิม ปล่องไฟอืมไม่หนีจากปล่องไฟแล้วกูเนี่ย แล้วก็เดินลงมานะครับก็อันนี้จะไม่พูดอะไรมากแล้วกันเพราะว่าเราทำไปแล้วนะวิธีไม่ใช่วิธีการสร้างคือตอนสร้างมีอะไรบ้างนะครับก็มีบ่อปลาเหมือนเดิมยังไม่มีมันยังไม่หนีจากบ่อปลานะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเวลาเล่นมันมันเสียอรรถรสว่ะอยู่ในบ้านแท้ๆแต่หน้ากูเปียกอืมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะดูประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเหมือนเดิมนะก็เอามาอัปเดตอ่ามันจะก็จะมีบางบางหลังที่ผมแอบสร้าง แอบสร้างเออเขาเรียกอะไรวะแอบสร้างหลังหลังใหม่นะครับแล้วก็บางหลังที่อ่ คิดจะอัดไปด้วยนะเพราะจะได้แบบว่าคลิปจะได้ไม่ว่างจนเกินไปแล้วก็คิดว่า ถ้าจะมาทำคลิปทุกหลังเลยอันนี้ทุกหลังเลยผมเองก็ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บตกเอาทีหลังแบบเอเป็นประมาณ อี พี UPDATE อะไรประมาณนี้นะว่า background ผมได้ไปแอบสร้างเอียงไว้แน่นะครับก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากก็มีสี่ห้าหลังสิบกว่าหลังนั่นแหละก็จะไป ทำเรื่อยๆนะเออว่างๆกูก็มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บงง ทำอยู่คนเดียวอะเออ อ่ะสำหรับ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากขอลากันไปก่อนกับเจ้า Minecraft แล้วก็ช่วงรายการใหม่นะฝากไว้ด้วยเป็นรายอ่าช่วงรายการอ่าอะไรวะนะกูลืมอีกแล้วเนี่ยพอช่วงอะไรใหม่ๆเนี่ยกูก็ลืมอ่าช่วงรายการ สร้างไปเรื่อยเอออ่ะโอเคขอฝากไว้ด้วยกับสร้างไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายลากันไปก่อน see you again next time.